สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความเข้าใจการส่งเสริมการตลาด ในรูปแบบ CRM เพื่อดึงดูดลูกค้ากันนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า CRM ย่อมาจาก Customer Relationship Management หมายถึง การบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือ ความพึงพอใจของลูกค้าหรือผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้า ตั้งแต่การนำเสนอสินค้าหรือบริการไปจนถึงการทำให้เกิดการซื้อซ้ำๆ เรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองทุก Customer Journey ของลูกค้าอย่างแท้จริงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การออกแบบกระบวนการขาย การบริการ การคาดการณ์ และการวิเคราะห์แนวโน้ม หรือพฤติกรรมของลูกค้าเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ การทำ CRM จะทำขึ้นเพื่อให้ธุรกิจสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และเน้นให้ลูกค้าเก่าเกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อธุรกิจ และมีโอกาสซื้อซ้ำมากที่สุด จนทำให้เกิดความภักดีต่อแบรนด์ ทำให้มีโอกาสทางธุรกิจและกำไรระยะยาวค่ะ วันนี้เราจะมีการส่งเสริมอะไรกันบ้างมาฟังกันเลยนะคะ การส่งเสริมการตลาดแบบ CRM เพื่อดึงดูดลูกค้า 1. สร้างแคมเปญการตลาดได้ตามเป้าหมาย 2. สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าแบบรอบด้าน กลยุทธ์การตลาดที่สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้แบบรอบด้าน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การบริการหลังการขาย การพรีเซนต์สินค้า ระบบการจัดการลูกค้าสัมพันธ์ ปรับข้อเสนอให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า สื่อสารตรงกับลักษณะเฉพาะบุคคล และเกี่ยวข้องกับลูกค้า 3 นะคะ สื่อสารกับลูกค้าเก่าถึงความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในสินค้า และบริการของธุรกิจเรา 4. นำเอาประสบการณ์ของลูกค้าในปัจจุบันมาใช้เพื่อดึงดูดลูกค้าเก่าให้กลับมาใช้บริการซ้ำนะคะ 5. จัดระบบคำติชมจากลูกค้าที่มีประสิทธิภาพ และให้รางวัลจูงใจให้กับพนักงานที่สามารถแก้ไขปัญหาความไม่พึงพอใจของลูกค้าของเรานะคะ 6. ปรับปรุงพื้นฐานข้อมูลลูกค้าให้ทันสมัยอยู่เสมอ 7. เพิ่มยอดขายสร้างฐานลูกค้าประจำ เพราะลูกค้าประจำคือรายได้หลักของร้าน เช่น สะสมสแตมป์ แพ็กเกจหน้าร้าน คูปองหน้าร้านนะคะ ข้อดีการนำระบบ CRM มาใช้ในธุรกิจนะคะ 1. ทำให้รู้จักกลุ่มลูกค้าของธุรกิจตัวเองมากขึ้น 2. จัดการฐานข้อมูลให้ได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น 3. ช่วยรักษาฐานข้อมูลลูกค้าเดิม และเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าใหม่ 4. สร้างโอกาสการขายให้กับธุรกิจเพิ่มมากขึ้น ผ่านช่องทางต่างๆนะคะ 5. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการกับลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่ ข้อควรระวังในการนำระบบ CRM มาใช้ในธุรกิจนะคะ 1. ควรศึกษาระบบ CRM ให้เข้าใจก่อนจะนำมาใช้ เพราะการเปลี่ยนแปลงการทำงานโดยนำเทคโนโลยีมาใช้นั้น อาจจะสร้างปัญหาให้กับบุคลากรที่ไม่มีความเข้าใจทำให้เกิดความวุ่นวายทำให้เกิดผลเสียที่ไม่ดี และไม่คุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ 2. แน่นอนการนำระบบ CRM มาใช้จะต้องผ่านออนไลน์ ดังนั้นหากอินเทอร์เน็ตล่มใช้งานไม่ได้ก็จะส่งผลเสียหรือผลกระทบต่อการทำงานระบบ CRM ไปด้วยค่ะ 3. ระวังอย่าใช้ระบบ CRM จากการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเป็นการสร้างความรำคาญให้กับลูกค้านะคะ เอาละค่ะ แน่นอนนะคะ การที่ลูกค้าเปลี่ยนใจไปใช้บริการธุรกิจรายอื่น ๆ ที่เกิดการทดลองใช้บริการของธุรกิจรายใหม่ ๆ นั้น สามารถใช้กระบวนการทางด้านระบบ CRM ในการดึงดูดลูกค้าเก่ากลับมาใช้บริการอีกครั้ง เพราะความเสื่อมเสียชื่อเสียงของธุรกิจ หรือขาดความเชื่อมั่นในการมาใช้บริการที่ยากต่อการแก้ไข และดึงดูดลูกค้าเก่ากลับมาใช้บริการใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นธุรกิจของเรานะคะ ต้องพยายามสร้างและรักษาชื่อเสียงของตัวเองไว้ให้ดี จึงจะสามารถดึงดูดลูกค้าเก่ากลับมาใช้บริการได้อีกค่ะ